ครับ
หน้าตาดีขนาดนี้ควรจะไปเป็นนายแบบเป็นนักแสดงมากกว่าที่มาขายของเก่านะ
เมื่อก่อนก็ก็ก็ยังรับงานเดินแบบอยู่ครับก่อนที่จะมาทำธุรกิจนี้
อ๋อ แล้วอะไรทำให้เราสนใจในอาชีพการค้าของเก่าแบบนี้ล่ะ
มันเห็นว่าเออขยะมันสร้างมูลค่าได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ณปัจจุบันที่เรารับซื้อของเก่าทำเป็นเรื่องเป็นราวจริงจังแล้วเนี่ยรายได้ต่อวันเนี่ยประมาณเท่าไหร่บอกได้ไหม
เอาเป็นเฉลี่ยต่อเดือนก็ประมาณหลักแสนละครับพี่
กำไรนะ
ใช่ครับ
กำไรหลักแสนต่อเดือนเลยเหรอ
ใช่ครับผม
สวัสดีครับ The Secret Management ในวันนี้นะครับเราเดินทางมาที่จังหวัดชลบุรีนะครับกับบรรยากาศริมทะเลแบบนี้นะครับด้วยรถกระบะนิสสันนาวาร่าคิงแคปใหม่ของผมคันนี้แหละครับผมจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับแน่นอนนะครับหลายๆคนจะต้องมีการปรับตัวให้อยู่ได้นะครับรวมถึงธุรกิจหลายๆธุรกิจเนี่ยก็มีการปิดตัวลงหรือจะต้องมีการปรับตัวเพื่อให้อยู่รอดในสถานการณ์แบบนี้นะครับผมแต่มีหนึ่งธุรกิจครับคุณผู้ชมครับที่ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์ใดๆก็ตามนะครับเขาก็สามารถที่จะสร้างรายได้จากขยะหรือว่าของเก่าที่หลายๆคนเนี่ยมองไม่เห็นคุณค่าของมันแล้วนะครับแต่สามารถสร้างรายได้ได้อย่างต่อเนื่องเลยล่ะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้พร้อมกันกับรถกระบะนิสสันนาวาร่าคิงแคปใหม่ของผมคันนี้แหละครับผม จากนี้นะครับเราจะเดินทางไปยัง location ที่นัดหมายกับเจ้าของธุรกิจกันด้วยรถกระบะนิสสันนาวาร่าคิงแคปใหม่กันครับซึ่งต้องบอกเลยว่าผมสามารถเดินทางไปถึงที่หมายได้อย่างถูกที่ถูกจุดเพราะเจ้ารถคันนี้มาพร้อมกับเทคโนโลยี Nissan Connect ที่เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay หรือว่า Android Auto ได้อย่างง่ายดายครับที่สามารถเชื่อมต่อคุณกับโลกออนไลน์ไม่ว่าจะเปิดเพลงจากโทรศัพท์ของคุณเพื่อฟังระหว่างเดินทางได้อย่างเพลิดเพลินและมั่นใจจากความปลอดภัยรอบคันจาก Nissan Safety Shield ปกป้องปลอดภัยรอบคันจาก Nissan ด้วยกล้องมองภาพรอบทิศทาง ไอ เอ วี เอ็ม ถือว่าระบบนี้โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของรถกระบะ Nissan Navara King Cab ใหม่คันนี้เลยครับ สวัสดีครับคุณอาร์มครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อยครับ
กำลังทำอะไรครับเนี่ย
กำลังชั่งของอยู่ครับ
ช่างของ
ครับผม
อันนี้จะเอาไปรับซื้อมา
รับซื้อครับอันนี้รับซื้อ
เสร็จแล้วก็จะเอาไปขาย
ใช่ครับ
พูดถึงชื่อก็รู้อยู่แล้วล่ะ
ครับผม
ว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับ
รับซื้อของเก่าทุกชนิดถ้าท่านนึกง่ายๆคือพวกขยะต่างๆนะครับแต่เป็นขยะที่รีไซเคิลได้เช่นขวดน้ำพลาสติก
อืม ครับ
พวกกระดาษลัง
ครับ
พวกเศษเหล็ก
อืม จะว่าไปเนี่ยคุณอาร์มทำธุรกิจนี้มากี่ปีละ
ปีนี้เป็นปีที่สิบแล้วครับตั้งแต่ใช่ครับ
สิบปีแล้วเหรอ ณปัจจุบันที่เรารับซื้อของเก่าทำเป็นเรื่องเป็นราวจริงจังแล้วเนี่ยรายได้ต่อวันเนี่ยประมาณเท่าไหร่บอกได้ไหม
เอาเป็นเฉลี่ยต่อเดือนก็ประมาณหลักแสนละครับพี่
กำไรนะ
ใช่ครับ
กำไรหลักแสนต่อเดือนเลยเหรอ
ใช่ครับผม
แต่ต้องบอกกันนะว่าคุณอาร์มเนี่ยดูจาก ขนาดปิดแมสอะ
ครับผม
รังสีความหล่อนี่ยังออกมาได้เลยอะหน้าตาดีขนาดนี้ควรจะไปเป็นนายแบบเป็นนักแสดงมากกว่าที่มาขายของเก่านะ
ครับ เมื่อก่อนก็ก็ก็ยังรับงานเดินแบบอยู่ครับก่อนที่จะมาทำธุรกิจนี้
อ๋อ แล้วอะไรทำให้เราสนใจในอาชีพการค้าของเก่าแบบนี้ล่ะ
ช่วงผมเรียนอยู่ประมาณม.ปลายครับดูรายการรายการหนึ่งสัมภาษณ์กับเจ้าของธุรกิจรับซื้อของเก่า
ครับ
แล้วมันมันปิ๊งไอเดียมันเห็นว่าเออขยะมันสร้างมูลค่าได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ครับ
ปีสามปีสี่ผมเริ่มเข้าไปศึกษาในเว็บไซต์เป็นเว็บไซต์ของวงพาณิชย์เพราะรู้สึกเริ่มสนใจแล้วเพราะว่ามันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อว่าจะไปทำอะไร
เออ จะไปทำอะไรดี
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ น้ำท่วมใหญ่ที่กรุงเทพผมไปเรียนไม่ได้ก็เลยกลับมาอยู่บ้านที่ชลบุรี
อืม ครับ
คุยกับพ่อกับแม่เปรยๆว่าผมสนใจอาชีพนี้เขารู้จักกับเจ้าของโรงงานหนึ่งเขาให้พ่อเนี่ยเหมือนไปหาซัพพลายเออร์มาซื้อของเก่าในโรงงานเขาเป็นเศษสังกะสีที่ผู้รับเหมามาต่อเติมโรงงาน แล้วมันเหลือจะขายออกผมก็บอกว่าขอทำเองได้เปล่าก็วันนั้นน่ะแหละเป็นจุดเริ่มต้นก็คือไปซื้อตาชั่งตาชั่งอย่างเงี้ยครับไปซื้อ
อ๋อ ครับ คืออุปกรณ์ยังไม่มีเลยมีแต่ใจอย่างเดียวเลย
ไม่มีใจอย่างเดียวแปดร้อยห้าสิบบาทผมจำได้
แปดร้อยสิบบาทลงทุนแปดร้อยห้าสิบบาท
ก็เอารถรถกระบะแล้วก็ไปกับคุณพ่อแต่ว่าเราก็มีใบราคานะก็บอกเขาเนี่ยตกลงว่านั่นเนี่ยสี่บาทเก้าสิบผมซื้อได้เขาต่อมาบอกขอห้าบาท
อืม อืม อ่ะก็สิบตังค์เอง
เอา
ให้ได้
ก็เลยขนกันเลยก็ขับรถเนี่ยแหละให้พ่อขับตอนนั้นขับรถกระบะไม่เป็นเลย
<laughs>
หาร้านของเก่าร้านแรกเขาก็ให้ประมาณเนี่ยแล้วอย่างที่เขาบอกสิบสองบาทสิบสามบาทพ่อก็ยังไม่ขายพ่อบอกเฮ้ยเดี๋ยวมันต้องแบบว่ามี
ครับ ต้องมีเจ้าที่ให้ราคาดีกว่านี้
เจ้าที่ให้มากกว่านี้จนร้านสุดท้ายที่ไปขาย
ครับ
ก็ไปต่อรองราคาเขาสรุปว่าเออเขาให้แล้วเขาให้ราคาที่โลละสิบหกบาทก็คือซื้อห้าขายสิบหกกำไรสิบเอ็ดบาท
อ๋อกำไรสิบบาทเต็มๆเลย
แล้วเป็นวันแรกที่ผมทำกำไรได้ สามหมื่น บาท
วันเดียว
วันนั้นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้น
ครับ
ของการที่ได้เข้ามาทำอาชีพนี้
โอ้พอเรียนจบปุ๊บเราก็มุ่งมั่นแน่วแน่เลยว่าฉันจะทำอาชีพค้าของเก่า
ใช่ ใช่
ขายขยะนี่แหละมันทำเงินได้จริงๆ
ใช่
ที่เห็นทั้งหมดนี่ถ้าดูด้วยตามันคือขยะ
ใช่
แต่จริงๆถ้าดูลึกไปข้างในมันคือเงินทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ถ้าเรามองให้ออกมันคือเงินใช่
วิธีการเป็นไงเขาก็เดินทางมาขับรถมาขายเราที่นี่
ใช่บางทีเขาก็รวมๆกันมาหลายๆอย่าง
อืม
ถ้าเป็นลูกค้าชาวบ้านทั่วๆไป
ครับ
เราก็ชั่งชั่งเสร็จเราก็จะแยกเป็นแต่ละประเภทพอได้จำนวนได้สต็อกทีหนึ่งเราก็จะส่งไปสู่โรงงานรีไซเคิลเขาก็ไปรีไซเคิลแล้วก็ผลิตมาเป็นวัตถุดิบในการเอาไป
ครับ ทำผลิตผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกเช่นเดียวกัน
ทำ ถูกต้อง พอมาถึงผู้บริโภคผู้บริโภคเขาใช้เสร็จมันก็จะเหลือมาถึงเราเขาก็จะมาขายให้เราเหมือนเดิม
อืม อืม
มันก็จะวนกันเป็นวัฏจักรแบบนี้
แน่นอนว่าทุกวันนี้มีคนเห็นคุณค่าของขยะเยอะแล้วก็มีคนทำธุรกิจนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันและจุดเด่นของอาร์มค้าของเก่าที่ชนะคู่แข่งคนอื่นได้เนี่ยมันคืออะไร
เราก็จริงใจต่อลูกค้า
อืม
เวลาเรารับซื้อเราจะบอกราคาเขาเลยว่าผมรับซื้อได้เท่านี้
อืม
ผมทำได้เท่านี้จริงๆใช้ความจริงใจเข้าเข้าแลก เออลูกค้าเป็นไงก็จะพูดคุยกับเขาเหมือนเป็นเป็นญาติกันใช่
เราไม่ไปกดราคาคุณเราให้ราคาที่เป็นธรรมกับคุณแล้วก็อัธยาศัยที่เป็นคนน่ารัก
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
แน่นอนวันนี้มีการซื้อขายขยะเกิดขึ้นทุกๆวันอยู่แล้วล่ะวันนี้ขออนุญาตไปดูได้ไหมว่ามีวิธีการทำอย่างไรบ้างเพราะว่าเราจะมีการไปซื้อข้างนอกด้วยใช่ไหม
ครับ ได้ครับ ใช่ครับผม
ไม่ใช่ว่ารับซื้ออย่างเดียว
ใช่ครับไปซื้อข้างนอกใช่ครับใช่
แต่ออกไปรับซื้อด้วย นะครับผมอ้าวไป
ของเยอะด้วยไปครับ
ไปเลยครับผม อันนี้หรือเปล่ารถที่คุณอามว่า
คันนี้เป็นคันที่สองครับพี่
คันที่สองแล้วเหรอ
ใช่ครับอันนี้เป็นคันที่สองส่วน
คันนี้ใช้มากี่ปีแล้วเนี่ย
คันนี้ใช้มาสามปีแล้วครับ
แล้วคันแรกอยู่ไหน
คันแรกที่ขึ้นเหล็กตอนเช้า อันนั้นครับผม
อ๋อปัจจุบันมีกี่คันแล้วนิสสัน
มีสามคันครับ
นิสสันหมดเลยสามคัน
นิสสันทั้งหมดสามคัน
โอ้โหพูดถึงรถกระบะกับธุรกิจของเราอ่ะมันเป็นสำคัญขนาดไหน
ครับ สำคัญมากเพราะว่าธุรกิจเรามันเน้นเรื่องการบรรทุกเป็นหลัก
อืมครับ
ยิ่งเยอะยิ่งยิ่งทำกำไรให้เราได้เยอะ
อืมเคยขนหนักสุดเนี่ยกี่กิโล
ครับ ถ้าหนักสุดเนี่ยก็ประมาณเกือบสี่ตัน
โอ้โห แน่นอนครับของคุณอาร์มเนี่ยคันนี้ใช้มาตั้งนานและยังใช้งานได้ดีจนถึงทุกวันนี้เลยแต่ว่านี่รถกระบะนิสสันนาวาร่าคิงแคปใหม่ของผมนะด้วยเทคโนโลยีใหม่ของเขานะ
ครับ
แข็งแกร่งบึกบึนสามารถบรรทุกของได้เยอะนะอีกทั้งนะครับยังมีระบบ Nissan Safety Shield นะครับเพิ่มความปลอดภัยให้คุณตลอดเส้นทางเลยอ่าเป็นไง
น่าสนใจมากเดี๋ยวไว้ไปทดลองขับดูครับ
อ่า ไม่ต้องรอไปวันนี้แหละไปกับผมนี่แหละว่าแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันครับคุณอาร์มครับ
อ่ะ ไปซื้อของจากลูกค้าแต่เป็นลูกค้าโรงงานครับที่ผมวิ่งออกไปรับซื้อข้างนอก
อ่ะ โอ้ ครับเพราะฉะนั้นวันนี้ได้ใช้งานหนักแน่นอน
ใช่ สมความปรารถนาแน่นอน
โอเคทางนั้นก็ไปเลยครับ
ไปครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับผมคุณอาเป็นไงรถกระบะนิสสันนาวาร่าคิงแคปใหม่ของผมคันนี้
บรรทุกได้เยอะจริงๆแล้วก็นั่งมาก็สบายครับ
อืม
แล้วก็แรงด้วย
รุ่นใหม่ล่าสุดก็พัฒนาแล้วนะครับผมแน่นอนอย่างที่บอกนะฮะว่าด้วยตัวถังแคสซีเนี่ยเป็นเหล็กกล้าทั้งชิ้นตลอดทั้งคันเลยจะบรรทุกของได้หนักมากๆเลยนะครับผม
ครับ
เสริมด้วย ไอ เอ วี เอ็ม Intelligent Around View Monitor เวลาเราถอยเข้าถอยออกจะเห็นกล้องรอบทิศทางแต่กล้องนี้เนี่ยไม่ได้เห็นรอบทิศทางอย่างเดียวนะครับยังมี เอ็ม โอ ดี ที่ช่วยแจ้งเตือนเวลามีวัตถุเคลื่อนไหวหรือมีคนเดินเข้ามารอบตัวรถแบบกระทันหันก็สามารถจะแจ้งเตือนได้เช่นกันทำให้มั่นใจและปลอดภัยในการขับขี่ครับและรถกระบะนิสสันนาวาร่าคิงแคปใหม่คันนี้ยังมีเจ้า bed hook ตะขอเกี่ยวที่อยู่ขอบท้ายกระบะหลังที่พัฒนามาใหม่ไม่ได้ให้ประโยชน์เรื่องความแข็งแรงขึ้นอย่างเดียวแต่ดีกว่าในเรื่องของการช่วยให้เราสามารถมัดวัตถุหรือของได้แน่นหนามากยิ่งขึ้นเพราะตำแหน่งของ bed hook ถูกดีไซน์ปรับให้ต่ำลงกว่าเดิมซึ่งจะช่วยให้สามารถมัดของได้หลากหลายขนาดมากกว่าฮุกที่อยู่ในตำแหน่งสูงๆครับ ถามถึงขั้นตอนก่อนเวลาที่เราจะมา นำเหล็กมาขายของเก่าเนี่ยขั้นตอนจะเป็นยังไงบ้าง
หลังจากที่เราไปรับซื้อจากโรงงานมาแล้วใช่ไหมครับแล้วเราก็เอาเหล็กเนี่ยขนมาที่นี่คือเป็นโรงที่เป็นตัวแทนส่งเข้าเตาหลอมเหล็กอีกทีหนึ่ง
ก่อนจะไปเตาหลอมเหล็กมานี่ก่อนอ่า
ก็ต้องมาที่นี่ก่อน ก็คือเมื่อกี้ก็มาชั่งรถเสร็จปุ๊บก็มาเอาเหล็กลง
ครับ
พอเหล็กลงเสร็จเราก็ขึ้นมาชั่งรถต่ออีกทีหนึ่งเพื่อจะได้รู้ว่าน้ำหนักเหล็กเท่าไหร่
อืม อ๋อลดน้ำหนักกันว่า
ใช่ก็แล้วก็พอเขาอยู่เงี้ยเขาสต็อกเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็จะไปส่งเข้าเตาหลอม
ครับ
แล้วก็หลอมเป็นเนื้อน้ำเหล็กแล้วก็ผลิตกลับมาเป็นเหล็กเอามาใช้งานต่อ
แอบกระซิบได้ไหมเมื่อกี้ขนมาตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยวันนี้ได้เงินกลับบ้านไปเท่าไหร่
ครับ ประมาณ สองหมื่นแปดพัน กำไรก็อยู่ประมาณ หกเจ็ดพัน
วันหนึ่งอะทำงานไม่กี่ชั่วโมงเอง
ครับ
ได้หกเจ็ดพันนี่ถือว่าคุ้มนะเคล็ดลับในการทำธุรกิจของคุณอาร์มเนี่ยอยู่ตรงไหนครับผม
ต้องใช้ความกล้าเข้าไปทำครับ
อืม
เพราะอยู่ดีๆเราไม่รู้เลยว่าเราจะทำได้หรือไม่ได้
อืม
กล้าที่จะเริ่มก่อน
อืม
แล้วแล้วเราก็ไปทำให้มันรู้ว่าเออเฮ้ยมันทำได้
แน่นอนว่ากว่าจะเดินทางมาถึงสิบปีเนี่ยมันไม่ได้แบบสวยงามแล้วก็ง่ายเหมือนที่คุยกันตอนนี้หรอกไอตอนเริ่มต้นเนี่ยอุปสรรคและความยากลำบากของการทำอาชีพนี้มันอยู่ตรงไหน
ใช่ครับ ราคามันก็มีขึ้นมีลงแปรผันตลอดสมมุติว่าเราช่วงหนึ่งเราซื้อแพงแล้วเราขายไม่ทันอะราคาลงลงเยอะๆลงเยอะๆอย่างเงี้ย
อืม
เท่ากับเราขาดทุน ทุกๆที่มันเจอวิกฤตมันก็จะมองเห็นภาพว่าเออเราควรที่จะปรับตัวยังไงอาอาจจะซื้อมาแล้วขายเร็วหน่อย
อืม
ไม่ต้องสต็อกเยอะเราเรียนรู้จากข้อผิดพลาดเราเรียนรู้จากวิกฤตไงฮะ
ครับผม
แล้วก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆปรับตัวทำให้ทุกวันนี้จนว่าเออเรารู้แล้วว่าเราต้องทำยังไง
จนตอนนี้ แล้วมันก็ได้มาจริงๆ
ใช่ครับ
ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ภูมิใจ
ใช่ครับ
แล้วก็ถือเป็นอาชีพที่ทุกคนมาช่วยกันอย่างโควิดช่วงโควิดแน่นอนหลายๆธุรกิจปิดตัวลง
ใช่ครับ ครับ
ของอาร์มเองมีผลกระทบอะไรบ้างไหม
จริงๆแล้วเนี่ยผมจะบอกเลยว่าช่วงโควิดเนี่ยยอดขายผมเพิ่มขึ้นมากเลยแบบเท่าสองเท่าเลย
โย เพราะอะไรครับผม
โรงงานหรือว่าบริษัทหรือธุรกิจต่างๆบางทีเขาปิดตัว
อืม
บางทีเขาต้องการขายของอ่ะเพื่อเอาตังค์เก็บไว้อ่ะเพราะว่าไม่รู้วิกฤตมันจะไป
อืม จะจบเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เออ
ยาวแค่ไหนอ่ะใช่ครับ
เราอยากให้คุณอาร์มเนี่ยให้กำลังใจกับคนที่ทำธุรกิจกันอยู่
ครับ
ทุกคนตอนนี้ทั้งโลกไปเนี่ยมันเจอวิกฤตโควิดกันหมดแหละ
ครับผม
จะปรับตัวยังไงจะอยู่กับมันได้อย่างไรแล้วก็จะทำธุรกิจอย่างไรให้ยั่งยืนแบบที่คุณอาร์มทำได้
อย่างแรกนะครับผมว่าให้เราตั้งสติก่อนดูตัวเองก่อนวางแผนจากตัวเองเริ่มจากตัวเองก่อนมันจะค่อยๆคิดได้ว่าเออเราควรที่จะทำอะไรก่อนให้อยู่รอดในในวิกฤตนี้ได้
ครับ
แล้วก็เพื่อที่จะขยายหรือว่าเติบโตภายในที่เออวิกฤตมันหมดแล้ว
แล้วนี่แหละครับคุณอาร์มนะครับจากอาร์มค้าของเก่านะครับเด็กหนุ่มคนหนึ่งซึ่งมีเป้าหมายชัดเจนตั้งแต่อายุยังน้อยแล้วก็ศึกษาหาข้อมูลในการที่เห็นของที่คนอื่นไม่มีมูลค่าแล้วแต่เราเห็นว่ามันเป็นเงินอยู่ข้างหน้าเราแล้วก็จับธุรกิจแล้วก็ทำจนยั่งยืนจนถึงวันนี้สิบปีแล้วก็ขอให้ความฝันของอาร์มเนี่ยนะเติบโตไปเรื่อยอย่างที่ต้องการนะครับผมวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับ
ครับ ขอบคุณมากครับผม
ธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่นะครับแน่นอนคุณจะต้องเจอกับอุปสรรคแล้วก็ปัญหามากมายนะครับแต่ถ้าคุณมีความแตกต่างสร้างจุดเด่นให้กับธุรกิจของคุณนะครับรวมถึงมีการเตรียมความพร้อมไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาใดๆนะครับคุณก็สามารถที่จะบริหารธุรกิจของคุณให้ผ่านพ้นไปได้ครับผมและอย่างหนึ่งสำคัญครับคุณต้องมี partner ที่ดีครับอย่างรถกระบะนิสสันนาวาร่าคิงแคปใหม่คันนี้แหละครับที่พร้อมจะพาคุณเนี่ยบุกลุยไปทุกสถานที่นะครับทุกสถานการณ์นะครับเพื่อให้ธุรกิจของคุณเนี่ยดำเนินต่อไปได้ครับผมแล้ววันนี้นะครับแคมเปญพิเศษนิสสันประเทศไทย เจ็ดสิบ ปีนะครับอยู่คู่คนไทยมายาวนานขนาดนี้นะครับเรามีรางวัลนะครับให้คุณลุ้นมูลค่า สามจุดสี่ ล้านบาทนะครับเพียงคุณเนี่ยลงทะเบียนทดลองขับหรือออกรถกระบะนิสสันนาวาร่านะครับคุณก็มีสิทธิ์ที่จะได้รางวัลเหล่านี้แล้วครับผมและสำหรับ The Secret Management คราวหน้านะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับธุรกิจอะไรนะครับติดตามชมได้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ